อ่ะสวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ มื้อนี้นะครับเอาปัญหาของพี่ของน้องมาเว้าปันพี่ปันน้องฟังนะครับคือหลายท่านถามเข้ามานะครับเกี่ยวกับ การตวงปุ๋ยอินทรีย์น้ำไปใส่ให้มันได้ขนาดตามที่เขากำหนดมันจึงจะเกิดประโยชน์เพราะว่าในการใส่ปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมักนะครับพี่น้องเขาจะนะครับปริมาณการใส่เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเนื่องจากว่า ปุ๋ยอินทรีย์น้ำนะครับ <coughs> มีคุณสมบัติเป็นกรดเป็นกรดอย่างแห้งเลยได้พี่น้องนะครับค่าความเป็นกรดอยู่ประมาณสามหรือสี่นี่แหละประมาณสามนะครับพี่น้องนะครับ ถ้าหากเขาใส่ในปริมาณหลายเกินไปนะครับจะส่งผลเสียกับพืชผักของเขาโดยเฉพาะพืชผักกินใบต่างๆนะครับหรือพืชที่กำลังแตกใบอ่อนหรือไม่ใบอ่อนนะครับ ถ้าหากเขาใส่เกินปริมาณนะครับ จะทำให้ใบไหม้นะครับไอ้ความเป็นกรดของเขาจะไปเฮ็ดให้เคลือบผิวของใบเกิดรอยไหม้นะครับเมื่อเกิดรอยไหม้นะครับ <coughs> เชื้อโรคจะเข้าทำลายได้ง่ายพวกเชื้อโรคเครือเอ่อเชื้อโรคแมลงจะเข้าทำลายได้ง่ายนะครับเขาจึงกำหนดว่าการใส่น้ำเท่านี้ปุ๋ยจะต้องเท่านี้นะครับจะเกินนี้บ่ได้นะครับพี่น้องนะครับแต่มันมีปัญหาตรงที่ว่าพี่น้องเฮาบ่เข้าใจนะครับเนื่องจากว่าอยู่ในข้างซองนะครับโดยเฉพาะสารเร่งซุปเปอร์พอสองเนี่ยเพิ่นจะเขียนไว้ว่าอัตราการใช้ หนึ่งต่อห้าร้อยว่าซั่นว่า หนึ่งต่อสองร้อยหรือหนึ่งต่อหนึ่งพันเนี่ย พี่น้องเฮางงเลยจักสิตวงกันจังใดหนึ่งต่อห้าร้อยหนึ่งต่อหนึ่งพันเนี่ยนะครับพี่น้องมื้อนี้ก็เลยจะมาคุยกับพี่กับน้องโดยการเอา อุปกรณ์ที่มีในครัวเรือนเฮาเนี่ยพี่น้องนะครับพี่น้องมีหยังนะครับ บางท่านก็อาจจะมีซ้อนแกงนะครับพี่น้องซ้อนซดแกง บางท่านอาจจะมีซ้อนกินข้าวนะครับพี่น้องนะ บางท่านอาจจะไข้ขึ้นมาในโอ้ยเขาเจ้าแจกยาฉีดหมาว่ากันมีสลิงเหลืออยู่ท่านนะครับนี่ นะครับก็ก็จะไข้ขึ้นเพราะว่ามีมาตรวัดนะครับ ผู้บางท่านบ่มีซ้อนเซินก็บ่มีรับไปให้ไปหน้าลืมว่าจะมาสีดอยู่หน้าลืมซ้อนมาแต่ได้แต่ฝาเอ็มร้อยนี่ละมาฝาขวดมันนี่ละว่าซั่นนะครับผู้บางท่านก็ซ้อนส่งกาแฟนี่แล้วมันสิเท่าใดนี่ว่าซั่นว่าสิตวงจังใดจังซี่นะครับพี่น้องนะครับเอาอันแรกต้องบอกปริมาณของซ้อนซะก่อนเดี๋ยวเฮาจำมาแปลความหมายหนึ่งต่อห้าร้อยหมายความว่าจังใดนะครับ ช้อนแกงนะครับพี่น้องช้อนแกงนะครับช้อนซดแกงนะครับปริมาณของเขาก็คือ สิบซีซีนะครับพี่น้องปริมาณอยู่ในนี่สิบซีซีหมายความว่า ตักขึ้นมาเทื่อนึงนะครับพี่น้อง จะเอาตอนมานั่งเอาแต่น้ำนะครับตักขึ้นมาเทื่อนึงนี่นะครับอ่าพอดีนี่ครับนี่ ตักขึ้นมาเทื่อนึงแล้วก็เทจงไปนี่นี่ครับนี่คือสิบซีซีเนาะพี่น้องเนาะนะครับนี่คือสิบซีซีนะครับพี่น้อง สิบซีซีนะครับ อันซ้อนอันนี้เด้ ซ้อนส้มกาแฟเนี่ยเท่าไรนี่เขาบอกว่าซ้อนส้มกาแฟนี่ปริมาตรของเขาก็คือ สองจุดห้า ซีซีก็หมายความว่า สี่ซ้อนกาแฟนี่จึงจะเท่าซ้อนอันนี้ซ้อนหนึ่งนะครับ สี่ซ้อนกาแฟจึงจะเท่าซ้อนนี่ซ้อนหนึ่งเอาแมนแมนบ่ หนึ่ง สอง สาม ก็ประมาณนี้ที่ ประมาณนี้นะครับพี่น้องสี่ช้อนกาแฟจึงจะเท่าช้อนอ่าซดแกงอันนึง ช้อนอันนี้สิบซีซีสี่ช้อนอันนี้ก็คงจะประมาณเอออันหนึ่งช้อนนี่กับ สองจุดห้าซีซีสองซีซีครึ่งนะครับ อ่ะการตวงตวงจะซี่บัดนี้หรือบางท่านมีสลิง นะครับมีสลิงกับเนี่ยอยู่นี่มันบอกว่าสาม สามซีซี สามมิลลิลิตรนะครับมิลลิลิตรก็คือซีซีลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองนะครับพี่น้อง นะครับขึ้นมาสักนี่สามซีซีเนาะนะครับ หรือบางท่านมีซ้อนนี่ ซ้อนนี่ก็เท่ากับสิบซีซีเฮือนนะพี่น้องเด้อถึงมันจะใหญ่กว่าซ้อน อ่าซดแกงนะครับแต่ว่ามันก็บ่ได้เลิกซ้ำซ้อนซดแกงนะครับแต่มันใหญ่กว่าครับพี่น้องนะครับ สรุปแล้วก็สิบซีซีเท่ากันนะครับ หรือบ่มีแท้ๆฝาขวด เอ็ม ร้อยนะครับฝาขวด เอ็ม ร้อยนี่ หกจุดห้า ซีซีนะครับพี่น้อง หกจุดห้า ซีซีนะครับ บัดนี้ความหมายที่เขาบอกว่าหนึ่งต่อห้าร้อยนะหมายความว่าจังไดหมายความว่า อ่าถ้าเทียบเป็นถ้าเทียบเป็นซีซีเนาะนะครับน้ำเปล่าเนี่ยห้าร้อยซีซี นะครับจะต้องใส่น้ำปุ๋ยอินทรีย์น้ำเท่านี้หนึ่งซีซีนะครับพี่น้องอ่ะมันเท่าใดเดี๋ยวเข้าใจสะดุ้งเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ นี่ห้าร้อยซีซีหมายถึงว่าครึ่งลิตรนะครับพี่น้อง นะครับปุ๋ยอินทรีย์น้ำหนึ่งซีซีนี่มันจะหลายส่ำใดเอาเอาตัวนี้วัดเอาเลยเนาะพี่น้องเนาะนะครับ วัดเอาเลยนะครับ เดี๋ยว อ่าประมาณนี้นะครับหนึ่งซีซีได้ซ้ำนี่นะครับพี่น้องเนี่ย นะหนึ่งซีซีได้ซ้ำนี่นะครับผมบอกว่าหนึ่งต่อห้าร้อยนะครับหมายความว่า ปุ๋ยอินทรีย์น้ำหนึ่งซีซีต่อน้ำห้าร้อยซีซีนะครับพี่น้องไปถ้าเทียบเป็นซีซีเนาะ อ่านะครับ ซึ่งสีของน้ำก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับพี่น้องนะครับเป็นเป็นปริมาณที่เหมาะแก่การเอาไปฉีดพ่นพืชผักนะครับ ฉีดพ่นพืชผักของเฮานะครับพี่น้อง สีเหลืองห้อยๆเองสินะครับนี่ เหมาะที่จะไปฉีดพ่นพืชผักเพราะว่าปริมาณนี่เขาเขาวิเคราะห์วิจัยมาแล้วว่าไม่ทำลายเคลือบผิวของผักและก็พืชสามารถดูดเอาไปกินได้ พอดีนะครับพี่น้องอ่าบ่บ่ตกค้างนะครับนะครับแล้วก็ บ่อ่าการสูญเสียก็น้อยสุดนะนะหมายถึงว่าเอาไปละฉีดพ่นที่ใบเราใบดูดเข้าไปกินได้พอดีนะครับถ้าเข้มกว่านี้นะครับก็จะมีปัญหากับใบคือเฮ็ดให้เคลือบผิวใบเสียหายเนื่องจากความเป็นกรดนั่นเองนะครับพี่น้อง แล้วแม่ใหญ่สงสัยมาว่า <coughs> แล้วน้ำยี่สิบลิตรเนี่ยมาใส่จากซีซีบ่เนี่ยเพราะว่าหนึ่งต่อห้าร้อยหัวจักแล้วนะครับ หมายถึงว่าน้ำห้าร้อยซีซีต่อน้ำอันนี้หนึ่งซีซีนะครับถ้าน้ำยี่สิบลิตรเดี๋ยวบ่นี่สิใส่เท่าไหร่น้ำยี่สิบลิตรมีจักซีซีพี่น้องนะครับ หนึ่งอ่าห้าร้อยซีเอ่อหนึ่งพันซีซีก็คือหนึ่งลิตรนะครับ ถ้าหนึ่งหมื่นซีซีก็คือสิบลิตรแม่นบ่พี่น้องนะครับสิบลิตรเท่ากับหนึ่งหมื่นซีซีถ้าสองหมื่นซีซีเท่ากับยี่สิบลิตรนะครับสองหมื่นซีซีอันนี้มันบอกว่าหนึ่งต่อห้าร้อย สองหมื่นซีซีจะเป็นเท่าไหร่เอาห้าไปหารสองหมื่นนะครับพี่น้องเอาห้าร้อยไปหารสองหมื่นห้าเท่าไหร่ได้สองหมื่นศูนย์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 ต่อศูนย์ศูนย์ออกมาแล้วห้าสี่ยี่สิบเท่ากับสี่สิบซีซีนะครับพี่น้องเท่ากับสี่สิบซีซีสี่สิบซีซีเท่าไหร่ล่ะ อ่าบอกไปแล้วช้อนแกงหนึ่งมีค่าเท่ากับสิบซีซีนะครับถ้าสี่สิบซีซีก็คือสี่ช้อนแกงนั่นก็หมายความว่าน้ำยี่สิบลิตรต่อปุ๋ยอินทรีย์น้ำสี่ช้อนแกงนะครับซึ่งขวัญใจชาวทุ่งบอกพี่บอกน้องเป็นประจำว่าอ่าสี่ช้อนแกงต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับเหมาะแก่การเอาไปฉีดพ่นพืชผักเฮาโดยเฉพาะพืชผักสวนครัวผักกินไปเฮาพี่น้องนะครับให้พี่น้องตวงปริมาตรทั้งสี่นะครับ คือ <coughs> พี่น้องมีอยู่แล้วล่ะซ้อนแบบนี้เนาะฉะนั้นการที่จะใส่ปุ๋ยทุกเทื่อเนี่ยพี่น้องต้องเตรียมซ้อนตัวนี้ไปตวงนะครับหรือถ้าพี่น้องมีสลิงถ้าสลิงง่ายกว่านี้นะครับอันนี้มันน้อยโพด ส่วนสิได้สี่สิบซีซีมันก็ต้องเที่ยวดูด ดูดเที่ยวดูดเที่ยวดูดเดี๋ยวลืม ซ้อนง่ายสุดพี่น้องนะครับตักเต็มๆเนี่ยก็เอาเลยสี่ซ้อนปุ่มปุ่มปุ่มแล้วก็น้ำยี่สิบลิตรนะครับพี่น้องนะครับนี่อัตราการใส่นะครับพี่น้องก็คือปุ๋ยอินทรีย์น้ำนะครับเนื่องจากเขาบอกว่าถ้าใส่เกินนะครับมันจะไปทำลายเคลือบผิวเนื่องจากมันมีความเป็นกรดสูงนะครับ นะครับอัตราการใส่เท่านี้นะครับหรือพี่น้องมีซ้อนอันนี้ จะตวงจะได้หรอซ้อนใหญ่นี่บ่มีเลยนี่ซ้อนใหญ่นี่บ่มีนะครับเขาบอกว่าให้ใส่สี่ซ้อนใหญ่ แต่ว่าอันนี้ อันนี้จะได้ก็สี่สี่ สี่คูณสี่ไปเลยพี่น้องนะครับเพราะว่าอันนี้สี่ซ้อนอันนี้ตอนหนึ่งซ้อนใหญ่สี่สี่ซ้อนใหญ่ก็คือสี่สี่สิบหกซ้อนอันนี้ก็ตักป๋อมตักป๋อมเหมือนกันอ่ะอาจจะซ่าเนี่ยนะครับที่จริงหาซ้อนใหญ่เนี่ยมาตวงเลยนะครับพี่น้องติดตัวไปนั่นเพื่อกันลืมกันพลาดนะครับใส่หน่อยเกินไปบ่เป็นหยังแต่ว่าใส่หลายเกินไปเนี่ยยุ่งทันทีนะครับ นี่คืออัตราการเปรียบเทียบนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับช้อนโต๊ะช้อนกินข้าวห้องนี้เด้อนะครับสิบซีซีถ้าเป็นช้อนโต๊ะมาตรฐานช้อนโต๊ะสากลนั้นเท่ากับสิบห้าซีซีนะครับพี่น้องเท่ากับสิบห้าซีซีหนึ่งช้อนชาเท่ากับห้าซีซีช้อนชาบ่มีเนาะพี่น้องเนาะมีแต่ช้อนกาแฟช้อนกาแฟนี่ สองจุดห้า ก็หมายถึงว่าสองช้อนกาแฟเท่ากับหนึ่งช้อนชานะครับ ถ้าสามช้อนชาจะเท่ากับหนึ่งช้อนโต๊ะนะ ซาวช้อนโต๊ะเท่ากับหนึ่งทรพีโต๊ะ <laughs> มีบ่บ่มีเนาะแม่ใหญ่เนาะมีแต่ช้อนโต๊ะช้อนชานะครับทรพีโต๊ะบ่มีหรือถ้าพี่น้องบ่มีหยังตวงอีหลีเลยก็ให้กาเอาก็ได้นะครับหนึ่งซีซีเท่ากับยี่สิบหยดนะครับพี่น้อง แต่ก็บ่แน่นอนนี่แหละนะครับ หยดป๊อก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 ยี่สิบหยดเท่ากับหนึ่งซีซีแต่กับบางเทื่อก็หยดโปมก็มีหยดใหญ่เป๊ะเป๊ะไปอาจจะเกินนะครับพี่น้องกับบ่แนะนำปานนี้นะครับหนึ่งลิตรเท่ากับพันซีซีนะครับพี่น้องสิบลิตรเท่ากับหมื่นซีซี ยี่สิบลิตรเท่ากับสองหมื่นซีซีนะครับพี่น้องเอาพี่น้องเข้าใจนะครับหนึ่งต่อห้าร้อยก็หมายความว่าถ้าน้ำยี่สิบลิตร นะครับปุ๋ยอินทรีย์น้ำสี่ช้อนแกงเนาะพี่น้องเนาะอันนี้จำไม่ขึ้นใจนะครับส่วนมากพี่น้องเขาจะตวงในลักษณะยี่สิบลิตรบางเทื่ออาจจะพ่ายบ่ฮอดยี่สิบลิตรหรอกแต่ว่าผสมไว้ยี่สิบลิตรแหละถ้าย่อยสีเอาก็ได้สิมันหนักนะครับ เพราะว่าบางเทื่อไอ้ ไอ้ถังฉีดยาเขาก็บ่ฮอดยี่สิบลิตรก็มีสิบหกลิตรก็มีนะครับแต่เขาผสมยี่สิบไว้เลย นะครับผสมยี่สิบไว้แล้วก็ ทยอยเอาไปฉีดนะครับเพื่อบ่ให้มันหนักนะครับ นะครับ หรือถ้ามันน้อยมีน้อยแท้ๆแต่โอ้ยบ่ได้สมฮอดพุ่นดอกแต่ครับ น้ำสองลิตรนะครับพี่น้องนะครับยี่สิบลิตรต่อสี่ช้อนแกง มันบ่พี่น้องนะครับถ้าน้ำสองลิตรก็ใส่ประมาณจักสองช้อนชานะครับ สองช้อนชาหรือประมาณ ก็จะว่าเครื่องช้อนแกงก็บ่แม่นนะครับพี่น้อง จะว่าเครื่องช้อนแกงเออประมาณเครื่องช้อนแกงก็ได้นะครับครึ่งช้อนแกงต่อน้ำสองลิตรนะครับพี่น้องนะครับ ก็เอาประมาณนี้นะครับ นะครับเครื่องช้อนแกงนะครับตักมาจากเครื่องแล้วก็ตั้งน้ำสองลิตรนะครับ ก็เอานะครับพี่น้องนะครับ นี่คือการเปรียบเทียบนะครับปริมาณการใส่ต่างๆนะครับ ส่วนฝา เอ็ม ร้อยนะครับอันนี้มีปริมาตรเท่ากับ หกจุดห้า ซีซีนะครับฝา เอ็ม ร้อยนะครับส่วนฝากระทิงแดงจะน้อยลงมากกว่านี้จักหน่อยฝากระทิงแดงเท่ากับ สี่ ซีซี นะครับพี่น้องฝากระทิงแดงเท่ากับ สี่ ซีซี นะครับ ส่วนก้งกักก้งมีจักซีซีนะอันนี้เว่าพืชถึงเออเว่าถึงพวกไอ้ข้อเหล่าเขาเจ้าเนาะนะครับที่จริงหนึ่งก้งกับห้าสิบซีซีบ่พี่น้องนะครับ หนึ่งก้งก็เท่ากับ ห้าซ้อนแกงอันนี้นะครับผู้ที่อยากกินว่าเจ้าของกินเหล้าหนึ่งก้งได้ซ้ำได้ก็ลองสดเราไปจักห้าซ้อนแกงอันละได้หนึ่งก้งแล้วนะครับ ส่วนสี่ก้งเท่ากับหนึ่งกักนะครับ สี่ก้งเท่ากับหนึ่งกักนะครับหนึ่งก้งมีห้าสิบซีซีสี่ก้งก็คือสองร้อยซีซี กับประมาณขวดเอ็มร้อยหนึ่งนะครับเป็นหนึ่งกักนะครับ เซฟชัดๆๆๆแล้วครับผู้บอสนั่นเนี่ยนะครับ ส่วนหนึ่งกักเท่ากับเท่าไหร่ <laughs> สองร้อยซีซีนะพี่น้องเนาะอันนั้นเรื่องของเรานะครับไม่ต้องไปเว้านะครับเว้าเรื่องปุ๋ยอินทรีย์น้ำเขานี่ว่าใส่ปริมาณเท่าใดจังสิถือนะครับเพราะว่าในซองเนี่ยเขาเขียนบอกว่าหนึ่งต่อห้าร้อยหนึ่งต่อหนึ่งพันหนึ่งต่อสองร้อยสินะครับพี่น้องนะครับฉะนั้นก็ เพื่อความแน่นอนครับ ซ้อนแกงไปเลยเนาะ ยี่สิบลิตรสี่ช้อนแกงต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับสำหรับปุ๋ยอินทรีย์น้ำเด้อพี่น้องเด้อนะครับปุ๋ยอินทรีย์น้ำนะครับ หนึ่งต่อห้าร้อยเมื่อผสมแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับพี่ลองพี่น้องลองเอาถ้ามีสปองกี้สีดอาจจะสีดดอกไม้สีดหยังก็ใส่น้ำเข้าไปห้าร้อยซีซีแล้วกัน น้ำปุ๋ยอินทรีย์น้ำเขาหนึ่งซีซีก็สามารถฉีดได้เลยนะครับปริมาณซ้ำนี้เขา วิเคราะห์วิจัยแล้วว่าไม่เป็นอันตรายต่อพืชและก็เป็น ปริมาณที่พืชสามารถดูดปุ๋ยจากอันนี้ไปใส่ได้ดีที่สุดนะครับ เกิดการสูญเสียหน่อยที่สุดว่าเถอะนะครับพี่น้องแต่ทางนั้นทางนี้ก็บ่ได้หมายความว่า ใส่แต่ปุ๋ยนี่ละพ่อเด้อันนี้เป็นปุ๋ยเสริมซื่อๆนะครับพี่น้องปกติเขาก็ใส่ปุ๋ยทั้งดินทั้งหยังอยู่แล้วนะครับตัวนี้เป็นตัวฉีดเสริมนะครับฉีดปุ๋ยทั้งใบเสริมในช่วงที่แดดร้อนๆเช้าแลงนะครับให้มันตืมกันว่าเถอะนอกจากจะได้ปุ๋ยแล้วยังได้พวกฮอร์โมนได้พวกไอ้ แร่ธาตุต่างๆนำนะครับพี่น้องนะครับปุ๋ยอินทรีย์น้ำนะครับเอานะครับที่แม่ใหญ่สงสัยว่าหนึ่งต่อห้าร้อยหนึ่งต่อพันใส่จังใดน้ำยี่สิบลิตรนี่ตวงจังใดคำนวณจังใดก็บอกพี่บอกน้องไปแล้วเนาะจับไว้เลยนะครับคิดถึงไว้เลยว่า ช้อนแกงพกประจำถ้ามีการฉีดปุ๋ยอินทรีย์น้ำนะครับพี่น้อง ยี่สิบลิตรต่อสี่ช้อนแกงถ้าสิบลิตรก็เท่ากับสองช้อนแกงนั่นเองนะครับพี่น้องง่ายๆนะครับ ผู้บางท่านยามันเกินกับผสมเทอละสิบลิตรซะก่อนเบิดละสีดไหมลังเทื่อผสมหลายๆบัดสีดแล้วบ่เบิดจังซี่นะครับต้องกาให้มันพอดีกับพืชผักเฮา ผสมสิบลิตรเบิ่งกันนะสีดลองเบิ่งขัดบ่พอก็จังผสมใหม่สินะครับพี่น้อง สิบลิตรก็สองช้อนแกงนะครับยี่สิบลิตรก็สี่ช้อนแกงง่ายๆนะครับพี่น้องนะครับอย่าไปใส่เกินที่จะไปหัวลาดลื่นคู่เด้อยุบโวยช่วยใหม่เนี่ย เห็นแฟนครับท่านนึงถือควันแม่เฒ่า แม่เฒ่าให้ไปสีดนอกกล้วยถือใส่คลิปเข้มเลยยันกล้วยแม่เฒ่าบ่งามยุบโวยช่วย <laughs> ใบลวกเบิดแม่เฒ่าสิเมียนเอานะครับฉะนั้นปริมาณการใส่นี่สำคัญนะครับเพราะว่า ปุ๋ยเหล่านี้นะครับเป็นกรดอย่างแรงนะครับฉะนั้นปริมาณการใส่นี่ต้องแน่นอนต้องเป๊ะนะครับต้อง เด็ดขาดมาเถอะนะครับอย่าไปใส่ลื่นอย่าไปใส่เกินเขาให้ว่าหนึ่งช้อนโต๊ะก็ให้หนึ่งช้อนโต๊ะนะเขาอย่าไปลื่นหัวอย่าไปลื่นคู่ว่าข่อยต้องหนึ่งทรพีโต๊ะมันจัง สมกับข่อยมันจังสมศักดิ์ศรีบ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะเรื่องมูนี่บ่เกี่ยวกับศักดิ์ศรี <laughs> นะครับเอาคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้ามีหยังดีๆจังพ้อกันใหม่ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับท่านที่สงสัยมากก็เฮ็ดคลิปบอกแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับเอาก็ลองไปปรับใส่เบิ่งนะครับ เอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องคลิปนี้สวัสดีครับ